สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้ผมก็มาลงของนะทุกคนนะ เอาเป็นแป้งข้าวโพดนะครับ มาส่งที่โรงงานกระดาษทุกคน นี่ก็เพิ่งถึงฮะพอดีท่อจากโหลดที่แล้วฉีกนะครับ ก็เลยแวะเข้าบริษัทแล้วก็ไปได้ท่อเส้นใหม่มานะครับ เพื่อที่จะมาลงของเพราะว่าแป้งข้าวโพดเนี่ยครับ ถ้าเวลามีรอยรั่วนิดหน่อยนะ จะเห็นชัดมากคือมีรั่วนิดเดียวเนี่ย มันจะพุ่งออกง่ายมากครับ มันจะไม่เหมือนเกลือทรายหรืออะไรพวกนี้นะที่เป็นเกล็ดใหญ่ ๆ มันจะไม่ค่อยเห็นครับ จะได้ยินแต่เสียงลม แต่ถ้าเป็นพวกจำพวกแบบผงแบบละเอียดอย่างเช่นเนี่ยแป้งข้าวโพดเนี้ยเหมือนปุยนุ่นเนี่ยเห็นไหมมันจะเห็นง่ายมากเลยฮะก็คือเนี่ยเพิ่งไปได้ท่อใหม่มาทุกคน ก็เดี๋ยวจะเริ่มลงของครับ เดี๋ยวเข้าไปหาเขาก่อนนี่ก็เป็นไซโลที่ผมจะเป่าลงนะฮะก็เดี๋ยวพ่วงสายกราวหรือสายดินนะครับ แล้วก็พ่วงท่อมา แล้วคือที่นี่ต้องใช้ท่อยาวด้วย เป็นท่อยางนะครับ ขนาด24 ฟุตนะ ผมมี 2 เส้นก็คือนี้เป็นสั้นนะอีกอันหนึ่งยาวฝั่งนี้เป็นสแตนเลสนะครับ food grade เกี่ยวกับเกลืออย่างเดียวเท่านั้นนะครับจะแยกจำพวกนะฮะที่เหลือก็ส่วนมากก็จะเป็นท่อยาง ซึ่งน้ำหนักเบาอยู่โอเคอยู่ครับ รอบนี้ก็แบกมาประมาณ 24 ตันกับอีกประมาณ 100 กิโลเลยนะครับ ก็คือโหลดผ่านแรงดันถุงลมเหมือนเดิมฮะออกมาถือว่า perfect เลย เพราะว่าขนไม่เกิน 40 ใช่ไหมผมจะใส่แค่ 39 ครับ เพื่อเหลือที่ไว้น้ำมัน แล้วคือ 2 คือถ้าเราใส่เยอะเกินไปเนี่ยมันจะเป็นหนักหน้าครับ ข้างหลังจะน้อย แต่ข้างหน้าจะหนัก เพราะฉะนั้นเราจะใส่อยู่ประมาณนี้ครับ 47,000 48,000หรือเนี่ยประมาณ 24 ตัน 23 ตันครึ่งเนี่ยครับกำลังแบบโอเค ซึ่งโหลดนี้จ่ายเป็นตันเหมือนเดิมครับ จ่ายเป็นน้ำหนัก โหลดนี้ผมยังไม่เคยวิ่งมานะ กับหัวชาไทยผมไม่รู้ว่าจ่ายเท่าไหร่ แต่น่าจะค่อนข้างดีครับ เพราะเป็นแป้งข้าวโพด แต่ตอนนี้ผมจะเดินเข้าไปหาพนักงาน อาจจะถ่ายไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเขาเห็นแล้วเขาว่านะฮะ ต้องหาคนแป๊บหนึ่ง ตอนนี้ก็ได้ลายเซ็นแล้วกว่าจะหาคนเจอทุกคน เซ็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็บอกให้ผมพ่วงลงของได้เลยนะ อยากจะบอกว่าเป็นโรงงานกระดาษที่ ไม่ค่อยมีคนเลยทุกคนทุกอย่างใช้เครื่องหมดเลยครับ เครื่อง control ทุกอย่างผมเห็นคนเดินไม่กี่คนนะโรงงานแบบใหญ่มากทุกคนข้างในจะเป็นม้วนกระดาษผมไม่ทราบไปทำอะไรนะเป็นม้วนแบบ เนี้ยสูงเท่าหลังคารถเนี่ย 3-4 เมตรเนี่ยครับแล้วก็เป็นม้วนเหมือนม้วนทิชชู่ใหญ่ๆเป็นกระดาษสีน้ำตาลน้ำตาลผมไม่รู้เขาไปทำอะไรนะแต่ว่าเขาเอาแป้งข้าวโพดครับมาทำกาวเหมือนเดิมครับ ก็ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสอาจจะไปส่องให้แป๊บนึงแต่ว่า ก็เสียวๆอยู่นะ <laughs> วันนี้ผมก็ล้างชาไทยมาทุกคน ค่าล้างราคาอยู่ที่ประมาณ 2,700 นะครับ เนี่ย ก็พอได้นะ ดีกว่าคราบเขอะ แมลงอีกแล้วทุกคนดูดิผมเพิ่งล้างมาได้ไม่ถึงเนี่ย ไม่กี่โลที่แล้วเนี่ยดูกระจกผมเลอะอีกแล้ว เห็นไหม เพิ่งล้างมาเลอะ โอเคเริ่มลงของดีกว่า หลังจากนั้นเราจะเตรียมวาล์วให้พร้อมปิด เปิด เปิดเปิดเปิด นี่เป็นสายดินนะครับการไฟฟ้าสถิต เมื่อกี้ก็เปิดสวิตช์ กรองแล้วนะครับ กันฝุ่นแล้วก็ ทุกอย่างพ่วงเรียบร้อยก็คิดว่าน่าจะโอเคละ ถอยได้พอดีเป๊ะเลย บางทีใกล้เกินไปท่อก็บิดครับหักมุมเกินไป ของเป่าลำบากทำให้แรงดันในถังขึ้นครับ ขับแรกๆกะระยะไม่ถูกเดี๋ยวเดินหน้าถอยหลังเดินหน้าถอยหลังอยู่เนี่ย ให้ทอนพอดี ให้ขึ้นไปเปิดปั๊มลม โอ้โหพอดีเป๊ะ รอบอันนี้ขึ้นไว้ที่ 1,100 รอบนะครับ จะทำให้ปั๊มลมหมุนอยู่ที่ประมาณ 1,800 รอบนะครับ ซึ่งเป็นรอบ กับเฟืองทดที่มาพอดีกับปั๊มลมนะก็คือไม่ให้เกินประมาณ 1,800 รอบ เดี๋ยวจะเริ่มอัดแรงดันเข้าแล้วครับ ไล่ท่อข้างในก่อนครับว่าโล่ง ทำไมมีแรงต้าน มีแรงต้านหรือเข็มค้าง ไม่มีอะไร งานพรุ่งนี้ก็เดี๋ยวได้เอาถังนี้ไปล้างครับแล้วก็รับงานถังเดิมฮะผมชอบอยู่ 1ไม่ค่อยรั่วครับ แท้งไม่ค่อยรั่ว 2สภาพดีฮะทำให้เราไว้ใจสบายใจเวลาที่เราลากเผื่อโดนตำรวจเรียก แล้วก็3ยี่ห้อนี้น้ำหนักค่อนข้างน้อยครับ แล้วก็เป็นตู้ที่ไม่ได้เก่าเกินไปอยู่ในระดับกลางๆของบริษัท ผมจัดอยู่แค่ประมาณ10 psi นะจริงๆเขาไม่ให้เกิน7 psi นะครับแต่ผมจัดสักประมาณ10บางที่ก็แล้วแต่นะถ้าท่อไปไกลหน่อยอะไรหน่อยเขาก็มีแรงดันบังคับนะครับว่าให้เท่าไหร่เท่าไหร่ขึ้นอยู่ประเภทสินค้าด้วยครับ ถ้าเป็นบาร์ผมไม่ทราบนะ ตอนนี้ก็เริ่มปล่อยแล้วนะครับ ปล่อยช่องแรกก่อน แล้วเดี๋ยวปิดช่องเล็กๆที่เหลือ เพื่อให้เข้าไปกระแทกเบ้าแรกให้มันกระจายออกนะครับให้มันฟู แล้วก็ หลังจากนั้นนี่ก็เดี๋ยวจะไล่ไปเรื่อยๆครับ โอเค เดี๋ยวนั่งรอกันทุกคน ประมาณชั่วโมงนิดๆครับ
One hour later.
ผ่านไปประมาณ1ชั่วโมงทุกคน ตอนนี้ก็เสร็จแล้ว เตรียมตัวเก็บของครับกลับบริษัท เอาตู้ไปล้าง แล้วก็พรุ่งนี้รับโหลดครับ รับเกลือกลับบ้าน กลับบ้านเสาร์อาทิตย์ครับวันเกิดลูกชาย เป่าแป๊บเดียวครับแป้งเป่าง่าย เดี๋ยวก่อนขอตัวเก็บของก่อน โอเคเก็บของเรียบร้อย นี่ยังดำดีเหมือนกันนะน้ำยาเนี่ย อันนี้เราจะส่ง empty call นะฮะ หรือว่าเอาของลงเสร็จแล้ว ต้องส่งบอกนะครับ 0450945 Easy money ดรอปตู้ไว้ไหมไม่ เอาหางหมายเลขเดิมออก เลขใหม่ ขับกลับบริษัทประมาณ50โลครับ หาซื้ออาหารกินคืนนี้ที่บริษัทอาบน้ำอาบท่า ไปครับออกเดินทางกลับบริษัท แล้วผมก็จะขอตัวแล้วทุกคน เก็บค้อนยังวะ โอ้ร้อนร้อนทุกคนเลย โหลดใหม่เด้งมาแล้ว หลังจากส่ง empty call หรือว่าส่งว่าลงโหลดเสร็จแล้วโหลดใหม่จะเด้งเลยนะครับ งานผมจะมีโหลดรอไว้ตลอดครับ ส่งปุ๊บออกปั๊บส่งปุ๊บออกปั๊บนะไม่มีการรอโหลด เอาโหลดนี้กลับบ้าน อยู่บ้านกับลูกก่อน ค่อยออกมาบู๊ใหม่ สัก2 วัน เติมอาหารพักเหนื่อย ไม่อยากหยุดนานครับ เสียดายเงิน โอเคทุกคน ผมขอตัวขับรถครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ